ครับสวัสดีครับ สำหรับวันที่ผมได้บันทึกคลิปนี้ไว้นะครับก็ตรงกับวันที่ 30 มิถุนายน 2565 พอดีวันนี้เนี่ยที่เป็นวันที่ประชุมใหญ่ของทางสมาคมชาวไร่เพชรบูรณ์เนี่ยวันนี้ผมมาไม่ได้ครับผมติดภารกิจที่จะต้องทำที่กระทรวงก็เลยมาเป็นแบบคลิปก่อนครับก่อนอื่นนะครับผมต้อง ขอสวัสดีท่านนายกถนอมโพธิกุลนะครับนายกสมาคมชาวไร่อ้อยเพชรบูรณ์และก็ท่านเลขาประสาทพรกาไวนะครับท่านเลขาธิการ สมาคมชาวไร่อ้อยเพชรบูรณ์และอาจารย์จรัญ ชาวใต้นะครับที่ปรึกษาของสมาคมนะครับ เห็นไหมครับวันนี้ผมใส่เสื้อนะครับของสมาคมชาวไร่อ้อยเพชรบูรณ์ก่อนแต่ว่าเสื้อนี้ท่านได้แต่ใดมาเดี๋ยวผมจะค่อยๆเฉลยครับแต่ว่าวันนี้ดีใจครับที่ได้ใส่เสื้อตัวนี้ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมจะต้องบอกก่อนเลยว่าผมมาทำกิจกรรมที่เพชรบูรณ์เนี่ยตั้งแต่ปี 2562 ในช่วงของปลายปีนะครับก็ได้มีโอกาสครั้งแรกครับพบกับอาจารย์จรัญชาวใต้ครับที่เป็น ที่ปรึกษาของสมาคมนะครับพบกับอาจารย์จรัญท่านแรกเลยนะครับหลังจากนั้นก็ได้มาทำกิจกรรมร่วมกันกับทางอาจารย์จรัญแล้วก็ชาวชุมชนประดู่งามนะครับ ในช่วงแรกๆครับที่เรามาทำกันเนี่ยในช่วงนั้นก็สนุกครับเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการพัฒนาชุมชนแล้วก็สถานศึกษาสีขาวปลอดบุหรี่และยาเสพติดครับเราทำมาจนกระทั่งมาถึงวันที่ 10 ตุลาคม 2563 ครับเราได้เริ่มทำ MOU 10 หน่วยงานครับกับทางอาจารย์จรัญซึ่งในวันนั้นเนี่ย หน่วยงานที่เข้ามาทำ MOU เนี่ยประกอบไปด้วยสสอ.ศรีเทพนะครับ อบต.ประดู่งามรบสต.นะครับ To be number one ประดู่งามอสม.โรงเรียนสร้างสุขผู้สูงวัยแล้วก็อีกโรงเรียนอีกหลายๆโรงเรียนครับรวมทั้งสิ้นแล้วเนี่ยเป็น 10 หน่วยงานครับหลังจากที่เราทำ MOU กันมาเนี่ยเราก็ได้ทำกิจกรรมต่างๆอย่างต่อเนื่องตามที่ได้ระบุไว้ใน MOU ครับ นอกจากนี้นะครับนอกจากทำกิจกรรมแล้วเนี่ยเราก็ยังเสริมคุณภาพชีวิตเนี่ยนะครับให้กับเด็กๆที่บ้านอยู่ห่างไกลจากโรงเรียนต้องเดินทางมาไกลหลายกิโลซึ่งเราได้รับแจ้งจากผอ.แต่ละโรงเรียนนะครับเราก็ถึงจัด โครงการที่เกี่ยวที่เรียกว่า ปั่นน้ำใจให้น้องก็คือว่ามอบรถจักรยานนะครับให้กับน้องๆที่บ้านอยู่ไกลซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเราก็เท่าที่ผมจำได้นะครับก็จะมีโรงเรียนบ้านหนองย่างทอยนะครับโรงเรียนบ้านโคกรังน้อยโรงเรียนบ้านสันติธรรมบ้านหนองหมูแล้วก็อีกหลายโรงเรียนครับอันนี้เป็น กิจกรรมในช่วงที่หลังจากที่เรา ทำ MOU แล้วเมื่อวันที่ 10 ตุลา 63 นะครับ ตอนนี้ครับในช่วงปีนั้นถ้าท่านจำได้เนี่ยนะครับมันก็ช่วง ปีนั้นจะหนาวมากนะครับหนาวมากในช่วงปีใหม่เนี่ยอาจารย์จรัญก็เลยปรึกษากับผมว่าเราจะจัดงานให้กับ ชาวชุมชนดีไหมที่เราได้ร่วมทำกิจกรรมกับเขาเป็น ช่วงของปีใหม่นะครับเพราะฉะนั้นในปีนั้นครับเราก็จัด งานปีใหม่ร่วมกันระหว่างทางผมและก็ทาง ที่ทำ MOU ร่วมกันนะครับในช่วงนั้นเราได้มอบครับผ้าห่มกันหนาวให้กับผู้สูงวัยผู้สูงอายุนะครับแล้วก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆมากมายครับแม้แต่ ก็อย่างว่าครับในช่วงนั้นพอเราทำกิจกรรมนั้นเสร็จ โควิด -19 มาพอดีครับ ในช่วงนั้นเมื่อโควิดมาทางสบคเนี่ยนะครับก็บอกว่าห้ามทำกิจกรรมต่างๆเราก็ถึงต้องหยุดทำกิจกรรมครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราก็ยังอยู่กับพี่น้องชาวศรีเทพอยู่ดีในช่วงโควิดเนี่ยเมื่อผมไม่ได้ทำกิจกรรมต่างๆนะครับผมก็แปลงกิจกรรมที่ต้องทำร่วมกับทางอาจารย์จรัญจะต้องทำกับอีก10หน่วยงานที่เซ็น MOU เนี่ยผมก็เลยเปลี่ยนกิจกรรมนั้นเนี่ยมาเป็นโครงการปันน้ำใจสู้ภัยโควิดเพื่อชาวศรีเทพครับ ในช่วงนั้นเนี่ยผมก็ได้นำเอาถุงยังชีพนะครับแล้วก็นำพอดีช่วงนั้นเนี่ยผมมีกลุ่มผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยซึ่งมีข้าวสารอยู่ประมาณเกือบ10 ตันนะครับเกือบ10 ตันเนี่ย เราก็ได้นำมาสนับสนุนเนี่ยให้กับทางศรีเทพนะครับโดยจัดทำเป็น ศูนย์ทำอาหารสดเนี่ยนะครับเพื่อที่จะสนับสนุนไปยังหน่วยงานต่างๆในศรีเทพนะครับที่ต้องประสบภัยโควิดเช่นโรงพยาบาลศรีเทพศูนย์พักคอยนะครับโรงพยาบาลสนามและที่ต่างๆที่ร้องขอมาโดยเราเนี่ยจัดตั้งเป็นโรงครัวขึ้นมาเนี่ยนะครับที่วัดพุทธมงคลเทพนิมิตรครับ ซึ่งในวัดพุทธมงคลเทพนิมิตรเนี่ยในขณะนั้นเนี่ยเราก็ตั้งเป็นโครงการบวรของวัดพุทธมงคลเทพนิมิตรเข้ามานะครับแน่นอนครับในช่วงที่โควิดเข้ามาเนี่ยท่านก็คงจะได้ ทราบว่ามีการเอารัดเอาเปรียบทางกฎหมายเกิดขึ้นมากมายนะครับทางผมเนี่ยก็เลยตั้งเป็นศูนย์ให้ความช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายสาขาศรีเทพขึ้นที่วัดพุทธมงคลเทพนิมิตรครับและ ในช่วงนั้นเนี่ยเราก็เริ่มทำโครงการบวรควบคู่กันไปด้วยนะครับจนกระทั่งครับมาในปัจจุบันครับ พอเข้าปี 65 โควิดเริ่มเบาบางลงแล้วครับโควิดเริ่มไปแล้วเพราะฉะนั้นผมก็เลยหันกลับมา คุยกับอาจารย์จรัญว่าเอ๊ะทำอย่างไรเนี่ยเราถึงจะ ทำ MOU เนี่ยให้มันต่อเนื่องหลังจากที่โควิดมันเบาลงนะครับ ผมก็เลยมาปรึกษากับอาจารย์จรัญอาจารย์จรัญก็บอกว่าอ้าวทีนี้เราลุยกันต่อได้นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ ในไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับในช่วงนี้ผมก็เลยมีโอกาสได้มาเจอกับท่านนายกถนอมเลขาประสาทพรกาไวนะครับแล้วก็ท่านนายอำเภอศรีเทพก็คือเราได้มาพบกันเนี่ยก็คือการต่อยอดของการทำกิจกรรมในโครงการบวรของวัดพุทธมงคลเทพนิมิตรนะครับก็คือ ทางนายกถนอมก็ได้เอาอ้อยเนี่ยนะครับมาให้มาปลูกในโครงการบวรของวัดพุทธมงคลเทพนิมิตรเนี่ยเป็นแนวรั้วทั้งหมด11ไร่ อันนี้ผมก็เลยมีโอกาสเป็นครั้งแรกครับที่ได้เจอกับนายกถนอมที่ประสาทพรกาไวและนายอำเภอศรีเทพก็เลยเป็นที่มาของเสื้อตัวนี้นะครับเสื้อตัวนี้ ท่านได้จากใดมาก็ได้มาจากวันที่ไปปลูกอ้อยร่วมกันครับที่วัดพุทธมงคลเทพนิมิตรครับซึ่งในช่วงนั้นนะครับทางผมเนี่ย ก็ได้มาอยู่ๆนะครับก็ได้มาเจอกับ น้องสาวของเพื่อนนะครับคนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากเนี่ยผมถามเขาว่าช่วงนี้ทำอะไรเห็นลงใน Facebook ว่าทำในเรื่องของการเกษตรก็คือทำโดรนการเกษตรนะครับเขาก็บอกว่าเขาได้ไปทำโดรนเนี่ยเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรเนี่ยนะครับ ในจังหวัดระยองชลบุรีคือจังหวัดทางแถบภาคตะวันออกในเรื่องของการฉีดยาฉีดปุ๋ยอะไรต่างๆให้กับอ้อยผมก็บอกน่าสนใจนะเพราะว่าผมเนี่ยหลังจากที่ได้มีโอกาสได้ เจอกับ นายกถนอมพี่ประสาทพรแล้วเนี่ยเราก็เริ่มมีความผูกพันกันนะครับเริ่มมีความผูกพันกันเหมือนกับอาจารย์จรัญนะครับที่เจอกันมาก็ผูกพันกันเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยคุยกับทางน้องสาวเพื่อนว่า จะเป็นอย่างนี้ดีไหม ไหนๆทำโดรนการเกษตรเนี่ยให้กับทางระยองชลอยู่แล้วเนี่ยผมอยากจะขอให้มาบริการเนี่ยชาวไร่อ้อยที่จังหวัดเพชรบูรณ์บ้างใน เขาเรียกว่าราคาแบบโอ้โห ยิ่งกว่าญาติพี่น้องอีกครับท่านนะครับอันนี้ก็คือเป็นที่มาเราก็เลยได้มาคุยกับทางท่านนายกท่านนายกก็บอกว่าก็มันก็ดีนะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ขาดแรงงานที่จะเข้าไปฉีดไปพ่นอะไรต่างๆขึ้นนะครับดังนั้นครับเรื่องนี้ครับก็เลยเป็นที่มาของการทำ MOU เมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2565 ที่ผ่านมาครับ แน่นอนครับ โดรนการเกษตรตัวนี้เนี่ยผมอยากจะฝากพี่น้องชาวไร่อ้อยไว้นิดหนึ่งนะครับว่า โดรนเนี่ยนะครับเมื่อเทียบกับคนเนี่ยที่ท่านนายกบอกว่าขาดแคลนแรงงานเนี่ยหนึ่งคนเนี่ยนะครับหนึ่งคนเนี่ย สามารถอันนี้เป็นข้อมูลที่ ผมทำอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับผมเอาข้อมูลของอ้อยที่จังหวัดระยองเนี่ยมาคุยกันในเรื่องนี้ก็คือว่าโดรนเนี่ยนะครับ ถ้าเทียบกับคนที่เราลงไปฉีดพ่นอ้อยเนี่ยนะครับ1คนนะครับ1คนเนี่ย ต่อไร่นะครับใช้เวลาฉีดถึง60นาทีครับแต่ถ้าใช้โดรนเนี่ย1ไร่ครับใช้ประมาณไม่เกิน5นาทีครับตอนนี้ใน1วันมี8ชั่วโมงเนี่ยนะครับถ้า1คนฉีดเนี่ย ที่เรา คำนวณดูแล้วจากที่ทำที่ระยองนะครับ1คนฉีดเนี่ยเขาฉีดได้8ไร่ครับต่อ1วันทำงาน8ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเป็นโดรนเนี่ยใช้โดรน1ตัวครับฉีดได้มากที่สุดไม่เกิน100ไร่ครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ต่างกันระหว่าง8กับ100ไร่นะครับตอนนี้มาดูในเรื่องของค่าใช้จ่ายครับค่าใช้จ่ายเนี่ยค่าแรงต่อคนเนี่ยก็ประมาณ450 บาทต่อคนนะครับใน1ทีมเนี่ยที่ระยองหรือผมว่าอาจจะเป็นที่เพชรบูรณ์ด้วยเนี่ยนะครับ1ทีมอาจจะมีสัก4คนนะครับ4คนคูณ450เข้าไปก็ 1,800 บาทต่อไร่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นโดรนครับ1ครั้งต่อ1ไร่นะครับเพียง100 บาทเท่านั้นเองครับนะครับตรงนี้ไม่รวมค่าปุ๋ยค่ายาซึ่งเป็นของเจ้าของฟาร์มอยู่แล้วนะครับตรงนี้ในส่วนของปุ๋ยกับยาเนี่ย เมื่อใช้โดรนแล้วมันเป็น AI ครับมันเป็นหุ่นยนต์แล้วนะครับสามารถประหยัดในเรื่องของปุ๋ยและยาได้ถึง 80% นะครับอันนี้ก็คือว่าที่มาที่ไปของการที่ทำไมวันนี้เนี่ยผมเอา โดรนมาคุยกับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับก็เนื่องจากนี่แหละครับความผูกพันของเราที่มีต่อชาวศรีเทพเนี่ยตั้งแต่ปี 2562 จนถึงปัจจุบันนี้ก็เหมือนกันนะครับกับอาจารย์จรัญกับท่านนายกถนอมกับพี่ประสาทพรก็เหมือนกับเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วเนี่ยผมก็เลยเนี่ย นำตัวนี้เนี่ยมาคุยกับพี่น้องชาวไร่เพชรบูรณ์นะครับและผมบอกได้เลยครับว่าราคาที่ผมบอกเนี่ยนะครับ100 บาทต่อไร่นะครับต่อครั้งเนี่ยเฉพาะที่ ผ่านทาง สมาคมชาวไร่เพชรบูรณ์นะครับถ้าเป็นข้างนอกเนี่ยราคาที่คงไม่ได้ท่านคงจะทราบกันอยู่นะครับ ส่วนในวันนี้ครับที่ผมมาไม่ได้แต่ว่าวันนี้นักบิน โดรนของทางเก้าไร่นะครับทั้ง3ท่านมาครบนะครับแล้วก็ทางผู้บริหารของเก้าไร่ก็มาครบครับ ท่าน ติดใจหรือสงสัยอะไรตรงไหนเนี่ยที่ ผมยังไม่ได้พูดไปก็คงอาจจะเป็นในเรื่องของเทคนิคการบินหรือเรื่องต่างๆที่ท่านอยากจะสอบถามเช่นในเรื่องของ หญ้าที่ตอนนี้เนี่ยที่เขาเรียกว่าหญ้าแหวนนะครับที่ผมได้รับแจ้งมาจากทางพี่ประสาทพรกับอาจารย์จรัญว่ามันมีสูงท่วมหัวแล้วก็คงอาจจะต้อง มีการกำจัดกันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยววันนี้ทางผู้บริหารของเก้าไร่นักบินทั้ง3ท่านนะครับก็คงจะได้ให้คำตอบในเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทคนิคหรือยาฆ่าหญ้านะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวผมคงจะไม่รบกวนเวลาท่านมากนะครับ ก็ ก่อนจากนะครับ ก็ฝากความคิดถึงนะครับ ถึง พี่ประสาทพรนายกถนอมอาจารย์จรัญนะครับ และ พวกท่านทุกคนครับ ชาวไร่อ้อยจังหวัดเพชรบูรณ์ สวัสดีครับ
สุดท้ายครับสำหรับคลิปในวันนี้ที่ ผมอยากจะฝากไว้ก็คือสิ่งที่ผม ได้พูดกับอาจารย์จรัญไว้ว่า เราจะ สร้างงานให้กับ น้องๆเยาวชนที่ศรีเทพครับ คือ ทางเก้าไร่ ผมได้คุยกับเขาว่า ถ้ามีโอกาส ที่เราจะได้มาใช้โดรนการเกษตรที่ศรีเทพ ผมอยากจะให้มีการ สร้างงานให้กับน้องเยาวชน To be number one ประดู่งามได้เข้ามาร่วมงานเป็นผู้ช่วยนักบินโดรนกับทางเก้าไร่ครับโดยที่เราจะให้เงินเดือนน้องๆคนละ 13,000 บาทถึง 15,000 บาทครับ สำหรับรายละเอียด ในเรื่องของงานผู้ช่วยนักบินนี้ วันนี้ทางเก้าไร่ก็คงจะเตรียมแบบฟอร์มมาฝากไว้ให้กับอาจารย์จรัญครับ นี่เป็นสิ่งที่เราต้องการจะ สานต่อในเรื่องของ MOU ที่เราได้ทำกันไว้ กับทาง สมาคมชาวไร่อ้อยเพชรบูรณ์ครับ